สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมนี่คือผมเนโคมอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ลงคลิปเป็นเวลานานนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมหาเงินนะครับเป็นเกมหาเงินตัวใหม่นะครับที่เพิ่งมาแรงนะครับซึ่งผมจะทำรีวิวนานแล้วครับแต่ว่าติดช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับก็ไปเที่ยวมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกนะครับให้คุณเข้ามาที่หน้าตาแบบนี้นะครับถ้าใครไม่มีหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองไปกดดูนะครับแล้วก็ทำตามผมให้เรานะครับกดไปที่ การเปลี่ยนภาษาก่อนเลยนะครับมุมบนขวาสุดนะครับที่เขียนว่า English นะครับให้เรากดเข้าไป จากนั้นนะครับให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อเป็นการ ทำง่ายครับนี่ ช่องแรกนะครับให้เราเลือกกรุณาเลือกภูมิประเทศให้เรากดเข้าไปทีหนึ่งนะครับถ้าใครค้นหา Thailand ไม่เจอก็พิมพ์ไปเลยครับผมพิมพ์ว่า THAI ครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ช่องที่2จะเป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ให้เราใส่เบอร์ของเราไปนะครับในกรณีที่ใส่เบอร์แล้วยังไม่สามารถลงทะเบียนได้ก็ให้เติมเลข0ไปด้วยนะครับ รหัสผ่านก็ตั้งได้ตามใจชอบเลยครับโดยจะต้องประกอบตัวด้วยตัวเลขนะครับแล้ว ก็ภาษาอังกฤษ2ตัวประมาณนี้นะครับภาษาอังกฤษ2ตัวตัวเลขอีก8ตัวหรือ6ตัวก็ได้นะครับ เมื่อเราทำการสมัครเสร็จนะครับให้เรากดคำว่าเข้าเกมครับส่วนรหัสเชิญก็ จะเป็นตามด้านล่างนี้เลยนะครับของใครที่โหลดจากแอปพลิเคชันมานะครับมันจะไม่ขึ้นรหัสเชิญนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรหัสเชิญไว้นะครับ ตรงข้างๆหน้าจอนะครับถ้าใครที่โหลดผ่านแอปพลิเคชัน Apple Store หรือ iOS Apple Store หรือว่า Google Play นะผมก็จำไม่ค่อยได้ใช้ iPhone บ่อยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วก็ให้เราเข้าไปที่หน้าเกมเลยดีกว่าสำหรับใครนะครับที่กดสมัครมาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับมันจะขึ้นคำว่าลงทะเบียนกับสมัครบัญชีผู้ใช้ใหม่นะครับก็ให้เรากดว่า เข้าสู่ระบบผมพูดผิดนี่หว่าเข้าสู่ระบบ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ใส่ข้อมูลนะให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมมันไม่ขึ้นนะเพราะว่าผมทำไปแล้ว เมื่อเราทำการสมัครเสร็จนะครับก็ให้รอมันโหลดเข้าหน้าเกมนะครับ รอมาสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเข้าหน้าเกมได้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคนี่ ถ้าคุณสมัครเสร็จแรกๆนะครับมันก็จะสอนเล่นนะคุณก็ทำตามที่มันสอนทุกอย่างครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพยายามอ่านตามที่เขาสอนให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้อัดหน้าจอไว้เลยบอกอะไรมากไม่ได้แต่บอกได้นี้เลยว่ามันหาเงินได้นะครับโอเคสมมุติว่าคุณทำการฝึกเล่นเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรามาดูตรงเมนูข้างล่างครับ ที่มันเขียนว่าผลกำไรนะครับให้เรากดเข้าไปทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราฝึกเสร็จนะครับเขาก็จะให้ฮีโร่ตัวนี้ฟรีมานะครับก็คือแคสซิโอเปียนะครับเป็นฮีโร่ที่สามารถหาเงินได้นะครับ มีอายุการใช้งานอยู่ที่2วันนะครับหรือว่า48ชั่วโมงนะครับ ใน48ชั่วโมงนี้นะครับเราจะได้วันละ 2.16 แอสตานะครับแล้วก็เอาไปแลกเป็นเหรียญ US เอาไปแลกเป็นเหรียญ USDT นะครับเดี๋ยวผมกดรับไปก่อน นี่ โอเค ตอนนี้ยังกดรับไม่ได้นะครับเขาบอกว่า ต้องรอให้ครบ 2 วันก่อนนะครับถึงจะกดรับเป็นเงินได้นะครับ ถามว่าฮีโร่ตัวนี้มันเอามาแลกเป็นเงินยังไงนะครับ มันไม่ใช่แลกเป็นเงินนะครับ เหมือนมันเอามาฟาร์มของอะแล้วก็รอเวลา เมื่อครบเวลาตามที่กำหนดเราก็จะได้เงินตามจำนวนของมันนะครับ เราก็รอไปก่อนนะครับ ผมอาจจะอธิบายงงนิดนึงนะครับ แต่ก็จะพยายามอธิบายดีที่สุด เพราะไม่ได้ทำนานด้วยแหละ โอเค แล้วกดกลับก่อนแล้วกัน มาที่เมืองหลักครับผม ให้เรานะครับ ดูไปที่คำว่าทุ่งกว้างนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าเหมืองแร่ตรงนี้ปุ๊บ กดเข้าไปที่ อันแรกครับเนี่ยที่มันเป็นเนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่ฝึกเล่นมานะ มันจะมีให้ทำตรงนี้นะครับ แต่อันนี้คือมันผมทำไปแล้วไง ก็คือฮีโร่ตัวเมื่อกี้นะครับ มันจะแจกฟรีทุกคนนะครับ ก็เหมือนมันให้เงินเรามาฟรีนะครับ 2.16 ดอลลาร์นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 60 กว่าบาท ประมาณนี้นะครับ ถามว่าฮีโร่ตัวอื่นมันเอามาทำได้ไหมนะครับ ฮีโร่ตัวอื่นถ้าเอามาฟาร์มนะครับ มันก็จะได้แค่ไอเทมนะครับ มันไม่ได้เงินนะครับ มีแค่ฮีโร่ตัวนี้นะครับที่ได้เงินเห็นไหม โอเค สมมุติว่าถ้าฮีโร่ตัวนี้หมดอายุนะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ก็ให้เรานะครับ มาดูที่มันเขียนคำว่าซื้อฮีโร่นะครับ ในหน้าจอของคุณนะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ซื้ออยู่ที่6อะไรเนี่ย6 ดอลลาร์ ถ้าเราซื้อตัวนี้มานะครับ เราก็จะสามารถ เอาไปแลกเอาไปทำเงินได้อีกนะครับ แต่ว่าเราต้องทำการเติมเงินนิดนึงนะครับ เดี๋ยวการเติมเงินการถอนเงินที่ผมสอนที่หลังแล้วกัน ซื้ออยู่ที่6 ดอลลาร์นะครับ นี่ แต่ว่าผมยังไม่มีเงินไง โอเคสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ข้อความตัวที่มันเขียนว่าเป็นรูปแชทนะครับ กดเข้าไปด้วยตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้คุณนะครับพิมพ์คำว่าสวัสดีผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ขอรับรางวัลฟรีนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ติดต่อหัวหน้าทีมของคุณครับ ก็ให้เราไปติดต่อหัวหน้าทีมของเรานะครับ แล้วเพื่อที่จะรับรางวัลนะครับ ติดต่อหัวหน้าทีมในไลน์นะครับ <laughs> อาจจะงงนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการแลกเงินถอนเงินก็เดี๋ยวผมสอนนะครับ เกมนี้นะครับ สมมุติว่าถ้ามันแบบ ยังได้เงินช้าอยู่เราก็สามารถเล่นเกมรอก็ได้นะครับ เกมนี้ ฮีโร่นะครับ ส่วนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแล้วกันนะครับ ฮีโร่ตัวไหนที่สามารถทำเงินได้กับทำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ให้เรานะครับสังเกตโล่นะครับ โล่ที่เป็นสีทองทองนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยที่ผมจิ้มอย่างตรงเนี้ย ดิวฮีโร่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวที่สามารถทำเงินได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าเอาไปเล่นโจมตีตัวนี้โคตรแรงอะแรงมากๆเลย ก็อัปเกรดได้ด้วยนะครับปึ๊บนี่อัปเกรด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาขาค่าประสบการณ์อัพไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเลเวล3โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแลกเงินกับถอนเงินดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเงินมานะครับ มันก็จะเป็นเหรียญแอตตานะครับ มันยังไม่เป็นเหรียญ USDT นะครับ ให้เรากดเข้ามาที่คำว่ากระเป๋าเงินตรงนี้นะครับ มันจะมีเมนูเขียนว่าเติมเงินถอนเงินการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือในเกมนี้นะครับ1 USDT จะเท่ากับ 38 บาทนะครับ ถือว่าให้เยอะมากเลยนะครับ ส่วน1แอตตาเท่ากับ 9 บาทนะครับผมของเกมนี้ ถามว่าเหรียญแอตตามาจากไหนนะครับ เหรียญแอตตาก็มาจากการที่เราฟาร์มตัวละคร และตัวละครให้เงินเรามาก็จะเป็นเหรียญแอตตาแล้วเราต้องเอาไปแลกเป็นเหรียญ USDT ทีหนึ่งเพื่อที่จะให้มันทำการถอนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่การทำการแลกเปลี่ยนก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องทำการแลกเปลี่ยนก่อน ปึ๊บแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เหรียญแอตตานะครับ เขาบอกว่า เหรียญแอตตา น่าจะแลก1แอตตาเท่ากับ 0.25 ดอลลาร์นะครับ แล้วพอ เราจะแลกกลับก็1 USDT เท่ากับ4แอตตานะครับ ตัวละครเมื่อกี้นะครับขายอยู่ที่6แอตตานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 ดอลลาร์นะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 40 หรือ 60 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นช่วงลดราคาอยู่แล้วก็เอาไปฝาก เมื่อเราทำการแลกเสร็จก็เรากดเริ่มแลกเปลี่ยนจะมีภาษีอยู่ที่ 0.3% นะครับ นี่คือการแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับผม เกมนี้ก็สามารถเล่นทาง Android แล้วก็ iOS เลยครับ มีให้โหลดใน Google Play และ App Store นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากรอนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เติมเงินตรงนี้นะครับ ก็จะเติมขั้นต่ำอยู่ที่ 3 ดอลลาร์ 10,000 ดอลลาร์เลยนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ให้เราเลือกไปนะครับผม สมมติว่าเราจะเลือก 6 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ เรากดไปปุ๊บทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีให้เลือกเป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลกับเติมเงินไทยบาทนะครับ ในที่นี้ผมจะสอนเป็นเติมเงินไทยบาทแล้วกัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับกระเป๋าดิจิตอลไม่ค่อยใช้กันนะครับ ปุ๊บกดเข้าไป ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตานี้ให้เราเอา QR code ตรงนี้นะครับ ไปทำการสแกนในธนาคารเรานะครับ เพื่อทำการเติมเงินนะครับผม เมื่อเราทำการสแกน QR code เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการแคปภาพหน้าจอหรือว่า เอารูปภาพมายืนยันด้วยนะครับผมตรงนี้ นี่คือการเติมเงินนะครับ ส่วนการถอนเงินนะครับ เรากดเข้าไป การถอนเงินจะอยู่ที่ขั้นต่ำ10 ดอลลาร์นะครับผม ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 300 กว่าบาทนะครับผม เราต้องแลกเหรียญแอตตาก่อนนะครับ เพราะว่าเหรียญแอตตาไม่สามารถถอนได้นะต้องแลกเป็นเหรียญ USDT ก่อน เมื่อเราทำการแลกเหรียญ USDT เสร็จให้เรากดตรงนี้นะครับ 10 ดอลลาร์ปุ๊บนี่ แล้วกดทำการถอนตรงนี้ปุ๊บ แต่ว่าผมยังไม่มีเหรียญ USDT เลยยังถอนไม่ได้นะครับผม หลักการหลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนคลิปหน้าถ้าแบบผมมีเหรียญพอจะถอนได้ เดี๋ยวผมมาถอนให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ